iPad Air สาม นะคะ อันนี้อาการก็คือไม่แน่ใจว่าเป็นที่แบตเตอรี่หรือเป็นที่ฝาหลังเนาะ มันแอนมันโก่งด้านล่างแบบนี้นะคะ คือเด้งจอหลุดออกมาเลย ส่วนฝั่งนี้จอหลุดออกมาเป็นร่องเลย ส่วนฝั่งนี้ก็คือยังลงสนิทดีนะคะ อาการแบบนี้คือมันจะเสี่ยงหน้าจอแตกได้เนาะ อันนี้ลูกค้ามาซ่อมที่หน้าร้านนะคะ เราก็เลยจะถอดออกมาดูว่าเป็นที่แบตหรือว่าเป็นที่เคสหลังนะคะ อันนี้เราต้องผ่าเอาจอออกก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าใช้นานๆแบบนี้ อาการนี้บางทีจอไม่แตกมันก็จะดับได้เนาะ เพราะว่า body มันผิดรูปนะคะ คือฝั่งนี้แอนมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาแกะดูค่ะ เราใช้ การติดก็ตามนี้เลยตาม สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง NongYhok Mobile ค่ะ วันนี้เราจะมาแกะ iPad Air สาม นะคะ อาการก็คือเป็นดังนี้เลยนะคะ อันนี้คือหน้าจอติดปกตินะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่า body มันแอนหรือแบตเตอรี่มันดันเนาะเนี่ยนะคะ ฝั่งนี้ก็คือเห็นจอเป็นร่องเลย แต่ว่าตัวหน้าจอติดปกตินะ นี่นะคะ ส่วนฝั่งนี้ <laughs> เรียบลงสนิทเหมือนเดิม แต่ว่าตัว body ตามมุมที่เราเช็คก็ไม่ได้มีมุมไหนบุบนะ แต่โก่งตรงกลางนะคะ body มันโก่งอยู่ตรงกลาง คือหน้าจอสัมผัสเล่นได้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ ที่เราเห็นเป็นรอยแตกก็จะเป็นฟิล์มกระจกเนาะ เดี๋ยวหยกจะมาผ่าจอออกมาเช็คดูนะคะ ว่าเป็นที่แบตเตอรี่หรือว่าเป็นที่ตัวเคสกลางเนาะ ตัว body นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เราปิดเครื่องแล้ว คือหน้าจอมันหลุดออกมาอย่างนี้เราก็จะน่าจะได้เลาะจอออกตามร่องนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าอาการแบบนี้ถ้าเราใช้ไปมันเสี่ยงที่จอจะแตกได้ง่ายนะ เพราะว่า body มันผิดรูป จอแตกบ้าง บางทีจอไม่แตกก็อาจจะดับนะคะ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอะมันลอยอะนะ มันลอยมันลงไม่สนิทอะต้องค่อยๆดูนะคะว่ามุมมันอยู่ตรงไหน ดูเส้นกาวก่อน เดี๋ยวดึงเอาเส้นกาวออกก่อนนะคะ จอใหญ่ก็จะเสี่ยงแตกได้ง่ายนะ กาวพวกนี้ก็คือ กาวไม่ติดหมดแล้วเนี่ย กาวแห้งหมดแล้วจอหลุดหมดแล้วเนี่ยแต่จอน่าจะอยู่มุมล่างนะคะ เพราะจอส่วนหัวนี่หลุดหมดแล้ว เหลือข้างที่ลงสนิทนี่แหละ ต้องค่อยๆเป่าออกนะคะ แพรจะอยู่ ตรงนี้นะคะ เหนือปุ่มโฮมขึ้นมา โหแพรสั้นมากๆเลย เป็นที่ body มันโก่งเนาะเนี่ยแบตเตอรี่ก็คือไม่ได้บวมนะคะ อืม สามแฉกอันนี้เป็นสี่แฉก แพรมันจะสั้นนิดนึงเนาะมันก็จะแง้มจอยากนิดนึงค่ะ อันนี้หน้าจอถอดออกได้แล้วนะคะ ตัวแบตเตอรี่นะคะสังเกตดูไม่มีรอยบวมนะแบตเตอรี่ไม่บวมเรียบปกติเลยแต่ว่าฝั่งนี้ มันโก่งเนาะก็ต้องมาดัด body ข้างนี้ลงนะคะ ก่อนที่จะดัดได้เนี่ยเราต้องได้งัดแบตเตอรี่ออกก่อน เพราะว่ามันแบตเตอรี่มันจะค้ำเนาะ นี่ โอเคค่ะอุ๊ย มันงอคืนได้เลย มันนิ่มที่ตัวแบตเตอรี่หรือเปล่าเนี่ย เรางออย่างนี้มันคืนเลยอ่ะ เนี่ย เมื่อกี้มันโก่ง เออ ตอนแรกว่าต้องได้ถอดแบตเตอรี่ออก อันนี้คือเอาจอออกก็งอคืนอย่างนี้ได้เลยเหรอ มันจะอ่อนแท้ อันนี้คือมันอ่อนมากเลยนะ เดี๋ยวหยกจะลองทาบจอดูว่าลงสนิทหรือเปล่า เมื่อกี้เราเห็นกันอยู่ใช่ไหมว่ามันมันโก่งมากๆเลย เออ เอา ลงแล้วอ่ะ เนี่ย <laughs> มันอ่อนนะเนาะ เคสตรงนี้มันอ่อนมากๆเลยอ่ะ เนี่ย แค่ถอดจอออกแล้วก็งอมันกลับคืนมา อย่างนี้ก็คือต้องใช้เคสช่วยนะคะ ถ้าไม่ใช้เคสช่วยนี่มันก็จะ งอได้อีกนะ เพราะว่ามันอ่อนอะ เออ งง อ่ะ ไหนๆก็งอกลับคืนได้แล้วก็ทำความสะอาดนะคะ ตอนแรกนึกว่าจะได้รื้อแบตเตอรี่ออก เพื่อที่จะงอ เนี่ยหยกแค่ทำอย่างเงี้ย มันคืนกลับมาเฉยเลย เออ โอเคค่ะ พอมันคืนรูปแล้วก็ ทำความสะอาดเลยนะคะ เอาเศษกาวเก่าออก จะได้ใส่กาวใหม่ได้เนาะ เพราะว่ากาวเก่านี่แห้งหมดแล้ว นี่ค่ะ โอ้ เศษ เศษพวกนี้ก็คือว่าที่ฝุ่นมันลงมาเยอะๆเนี่ยตรงเนี้ย มันอ้าใช่ไหม พอมันอ้าปุ๊บเนี่ย เศษฝุ่นลงมาเต็มเลย แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นแม่เหล็กนะ ที่เราเห็นข้างๆเนี่ยที่ฝุ่นเกาะเยอะๆ เป็นขี้ผงเป็นพวกนี้จะเป็นแม่เหล็กนะคะ iPad จะมีแม่เหล็กสองฝั่งเลย เนี่ยสังเกตเลยเวลาอยู่ใกล้น็อตใกล้อะไรจะ ดูดจะติดเลยเนี่ยเห็นไหม น็อตติดเลย เพราะมันมีแม่เหล็ก ลูกค้ามาเอาแล้วนั่นเนี่ย ต้องสปีดแล้วนะคะ คุยไม่ได้แล้ว ลูกค้ามาแล้ว ตอนแรกนึกว่าแบตเตอรี่บวม เออ แต่ถ้าเราจะบีบเข้าเลยไม่ได้นะคะ การบีบพวกนี้มันต้องเอาจอออกก่อนเนาะ ถ้าเราไม่เอาจอออกนั่นเนี่ย น้ำหนักมือเราจะไปบีบจอแตกนะคะ แต่เอาจอออกก็เสี่ยงเสี่ยงเหมือนกันนะ จอรุ่นนี้แพงด้วยนะ นี่ต้องขูดออกให้หมดนะคะ พวกเศษฝุ่นเศษผงอะไรพวกนี้ ทีนี้ก็มาดูกาวเก่าจากหน้าจอเนาะ เพราะว่าพวกนี้มันแห้งแล้วมันก็จะหนาไปนะคะ ตรงไหนที่มุมมันโผล่ไปมันลงไม่เรียบก็เอาออกเลย ตรงไหนมันไม่ออกก็ไม่ต้องไปฝืนลอกเขานะคะ เราไปฝืนนะ ไม่พอจะทำให้มันแตกง่ายด้วยเนาะ อืม อันไหนที่มันออกก็เอาออก อันไหนที่มันไม่ออกก็ปล่อยไป เอาแค่พอดึงออกได้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าไม่เอาออกก็กาวมันหนาเกินไปเนี่ย ก็จะทำให้หลุดได้ง่ายนะ เส้นกาวพวกนี้มันแห้งหมดแล้วนะ ที่หยกดึงออกได้เนี่ย โอเค พวกนี้มันแห้งอยู่แล้วเนาะ มันก็เลยหลุดออกมาได้ง่าย อ่ะ มาใส่จอซิว่าลงสนิทเหมือนเดิมหรือเปล่า จอก็จะใส่ยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าแพมันสั้นเนาะ จะมองเห็นไหมเนาะ <laughs> แพมันสั้นมากเลยอะ ประกบลำบาก ต้องเล็งให้ตรงนะ แล้วค่อยค่อยกดลง ใส่แพรจอแล้วนะคะ มาลองทาบดู นี่นะคะ ไม่เห็นรูแล้ว เมื่อกี้นี่เป็นรูกว้างมาก เสร็จแล้วลองเปิดเทสดูก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่น็อตเนาะ โอเค ทีนี้ก็จะมาใส่น็อตนะคะ น็อตที่เราถอดออกเมื่อกี้สองตัว คือแพรจอมันสั้นก็จะดูลำบากนิดนึงนะคะ ฝากจับตรงนี้นิดนึง เพราะว่ามันเล็งยาก ไขควงอันยาวเข้าไม่ได้เลย โอเค โอเคค่ะ ใส่น็อตเสร็จแล้ว แล้วก็ติดกาวใหม่เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะลอยไว้นิดนึงเพื่อที่จะติดกาวนะคะ เสร็จแล้วก็ประกบลงได้เลยค่ะ ทีนี้ก็เรียบลงสนิทดีนะคะ นี่ค่ะ ทุกมุมเลยนะคะ ลงสนิทดี ฝั่งเนี้ยที่มันมีบอร์ดมันก็ไม่ได้งอ แต่ฝั่งที่ไม่มีบอร์ดมันมีแต่แบตเนี่ย เวลาแบตมันนิ่มมันก็จะงอได้ง่ายนะคะ วิธีจะไม่ให้มันงอก็คือเราต้องหาเคส ใส่ให้มันรองรับกับ body นะคะ จะได้ใช้ได้นานๆเนาะนี่นะคะ ลงสนิทเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการดัด body <laughs> ยังไม่ได้ดัดเลย ถอดมาก็งอหน่อยมันก็กลับมาแล้วนะคะ ก็คือมันอ่อนนั่นเองเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจร้านแล้วก็ YouTube NongYhok Mobile ด้วยนะคะ สนิทแล้วนะคะ ทุกมุม